สวัสดีครับพี่ๆครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กับช่องเมคินชาแนลนะครับ โดยผมเมคินราชันนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองห้าหนึ่งเก้า บล็อกนิยมจีวรแลบหลังวงเดือนนะครับ หรือว่าเสือหมอบจีวรแลบนะครับ ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนั่นเองนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับช่วยสนับสนุนผมได้ด้วยการกดแชร์ กด Subscribe นะครับ แนะนำคนมาดูหรือว่ากดถูกใจนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ และนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยสอบถามทักทายหรือว่าไปอุดหนุนนะครับ หรือว่าแบ่งปันพระกับผมได้ที่ Facebook เมคินราชันนะครับ และผมมีเพจเปิดใหม่นะ ประมาณเปิดมาประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะครับ ยังตอนนี้คนติดตามน้อยมากก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็รบกวนเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ ผมจะมีพระหลวงพ่อสุดวัดกาหลงโพสต์ลงทุกวันทุกรุ่นนะครับผม อ่าใน Facebook Fanpage นะครับ หรือว่าเพจเมคินราชันพระเครื่อง ส่วน Facebook ส่วนตัวก็ Facebook เมคินราชันนะครับ อ่า พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงเหรียญเสือหมอบปี สองห้าหนึ่งเก้า บล็อกจีวรแลบกันครับ ขออนุญาตกลับกล้องสักครู่นะ นะครับ อ๊บ นี่นะครับ นะชักช้าหน่อยต้องขออภัยนะพี่ๆนะครับ ผมตัดต่อคลิปไม่เป็นนะครับ เน้นเขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ เน้นประสิทธิภาพนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงาม ต้องขออภัยนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคือเหรียญเสือหมอบจีวรแลบนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเสือหมอบบล็อกนิยมของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ เหรียญเสือหมอบเนี่ยจะมีหลายบล็อกนะครับ หลายพิมพ์มากนะพี่ๆ แต่ผมได้ทำคลิปสรุปคลิปรวมให้แล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้ในช่องเมคินชาแนลนะนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงแค่เหรียญเสือหมอบปี สองห้าหนึ่งเก้า บล็อกจีวรแลบนะครับ อันเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับผมนะฮะ เราจะมาดู basic พระก่อนครับ เราจะมาดู basic พระก่อนนะครับผม อ่า นี่ครับ นะครับ นะฮะ basic พระพื้นฐานนะครับ เหรียญเนี่ยจะเป็นรูปทรงเหมือนหยดน้ำ เหรียญจะเป็นรูปทรงคล้ายๆหยดน้ำครับ เป็นเหรียญวงรีนะครับผม นะ ด้านหน้านะครับผมจะเป็นหลวงพ่อสุดนั่งเต็มองค์อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ และข้างล่างหลวงปู่สุดล่างอาสนะเนี่ยครับ จะเป็นเสือนะครับที่นอนราบนะครับ หรือลักษณะการหมอบอยู่ ก็เลยเรียกว่าเหรียญเสือหมอบนะครับ อ่า นะครับ รายละเอียดโดยรวมของพระก็จะมีตัวอักขระอยู่สามตัวหลักๆนะครับ ที่เป็นจุดเด่นคือตัวมะ ตัวอะนะครับ แล้วก็ตัวอุนะครับผม นะ ตัวมะอันนี้จะจางไปนิดนึงเกิดจากการปั๊มเหรียญนะครับ ถ้าเป็นตัวมะชัดๆก็จะเป็นเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็คือเป็นอักขระมะเลย นะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็นะครับผมนะฮะสองข้างฝั่งของเหรียญด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นพญานาคครับ เป็นพญานาคอยู่สองฝั่ง นะครับผมเป็นพญานาคอยู่สองฝั่ง ในเหรียญจะเขียนว่าพระครูสมุทรธรรมสุนทรวงเล็บสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันไส้หนุมาน หรือเรียกกันปัจจุบันนี้ว่าเหรียญว่ายันตะก้อนะครับนี่ครับจะเป็นเนี่ยครับ รูปทรงตะก้อแล้วก็จะมีอักขระล้อมรอบอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาดูเบสิกเบื้องต้นเบสิกพื้นฐานของเหรียญรุ่นนี้กันเลยนะครับนะฮะนี่นะครับอ่า ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับ เราดูฟอร์มพระพิมพ์พระใบหน้าพระนะครับ ขนาดของเหรียญแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเหรียญเนี่ยเหรียญจะไม่มีเหรียญเนี่ยจะไม่แอ่นเป็นก้นกระทะลงไป และก็จะไม่ได้บวมนูนขึ้นมานะครับผมนะฮะจดจำลักษณะของข้างหลังเหรียญไหลเหรียญนะครับอ่าเรามาดูจุดด้านหน้ากันเลยนะด้านหน้าจุดที่หนึ่งนะครับผมให้พี่ๆสังเกตนะฮะอันนี้จุดคล้ายๆกับโค้ชสอนเลยนะนะครับ ตรงบริเวณแถวนี้นะครับ มันจะมีนะครับเม็ดจุดขึ้นมาจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับนะบน หัวพญานาคเนี่ยตรงพื้นเหรียญร่องที่เป็นร่องลึกๆเนี่ยจะมีอีกจุดหนึ่ง นะครับ จะมีเหมือนกับเป็นเม็ดโลหะขึ้นมาสอง สองเม็ดครับ เห็นไหมฮะ ตรงเส้นขอบเหรียญเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงพื้นเหรียญด้านนอกเนี่ยเม็ดหนึ่ง นะครับผม อ่ะดูอันนี้นะครับ ดูอันนี้ ดูอีกองค์หนึ่ง นะครับ บริเวณนี้นะพี่ๆนะ นะเนี่ยครับ มันจะมีเม็ดขึ้นมาเนี่ยเม็ดหนึ่งครับ แล้วก็จะมีตรงพื้นเหรียญด้านนอกจะมีอีกเม็ดหนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นะฮะ จะมีสองเม็ด อ่า ดูกระไหลเงินซินะครับ มีไหม นะ เห็นไหมฮะ มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วดูเหรียญแรกเหรียญสวยๆของเรานี่ เห็นไหมครับ มีเหมือนกัน เห็นไหมฮะ อาจจะดูยากหน่อยองค์นี้ภาพมันเป็นพระผิวลุ้งนะ ผิวสวย นะครับ อ่า นี่คือด้านหน้าเหรียญจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองนะครับ ผมอยากให้พี่ๆสังเกตใต้ซอกรักแร้ขวาของหลวงปู่ ใต้ซอกรักแร้ขวาหลวงปู่หรือว่าซ้ายมือเราเนี่ยนะฮะ ในซอกเนี่ย ในซอกช่องว่างนี้นะครับ ในซอกช่องว่างนี้นะ มันจะมีเส้นเป็นเส้นขนแมวหรือว่าเส้นเส้นอ่าสายฝนเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยวิ่งอยู่ตรงจุดนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะนะมันจะมีนะครับนี่ครับ เป็นเส้นนะครับ เส้นใหญ่เส้นหนึ่งเส้นเล็กเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ นี่อยู่ตรงซอกแขนนะเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนี่ยจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นนะนะเส้นนี้นะครับสามารถบ่งบอกนะครับ ลักษณะนะครับ ว่าพระมีโอกาสแท้ไหมแล้วก็บอกผิวได้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผิวเดิมมันก็จะยังเห็นเส้นอยู่นะ แต่ถ้าเหรียญไหนเป็นผิวแบบผิวใหม่หนาๆเนี่ยเส้นนี้จะไม่เห็นนะครับ นี่ถ้ามีเส้นนี้ก็นะถือว่าเข้าข่ายนะฮะเข้าข่ายนะมาดูเหรียญที่สามกัน กระไหลเนี่ยมันจะจางกว่าลมมันปูและลมดำอยู่แล้วนะครับกระไหลเนี่ยเส้นจะใหญ่กว่าแต่ว่าจางกว่าหน่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามีการทำผิวทับลงไปเห็นไหมฮะนี่อันนี้ก็คมเลยเห็นไหมครับ นะทำไมกระไหลเงินองค์นี้ถึงชัดรู้ไหมฮะเวลากระไหลเงินของเสือหมอบหลวงพ่อสุดเนี่ยนะครับเขาจะชุบนิกเกิล นะเขาจะชุบนิกเกิลเป็นทองแดงเปลือยล้างแล้วก็ชุบนิกเกิล นะพอกระไหลทองเนี่ยเขาจะชุบนิกเกิลเสร็จปุ๊บและค่อยชุบนะครับทองคำทับอีกทีหนึ่งเอาง่ายว่ากระไหลทองมันชุบสองครั้งนะครับผมนะมันก็เลยจะ ดูบางกว่าเหรียญรุ่นอื่นหน่อยหนึ่งอ่าคราวนี้เรามาดูเหรียญลมมันปูอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ นะเห็นไหมฮะอ่าอันนี้ก็ชัดเลยเห็นไหมครับนี่นะครับ จะมีวิ่งผ่านตรงนี้นะครับและนะครับผมนี่คือด้านหน้าเหรียญนะครับจุดที่สองนะครับด้านหน้าเหรียญจุดที่สามนะพี่ นะผมจะให้พี่สังเกตนะครับ หูห่วงและคอหูห่วงเนี่ย นะฮะนี่นะครับเห็นไหมครับหูห่วงด้านหน้าเขาจะใหญ่นะครับรูจะกว้างมากนะครับและนะครับ หูหูห่วงด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะสองชั้นนะพี่เห็นไหมครับมันจะมีมันจะตรงนี้มันจะมีชั้นอีกชั้นหนึ่ง นะมันเป็นสองชั้นนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะเป็นสองชั้น นะครับนี่หูห่วงด้านหน้าชั้นหนึ่งแล้วก็เข้าไปอีกปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ อ่ามันจะเป็นสองเหมือนเป็นชั้นพักสองชั้นพักนะมันจะไม่เหมือนเหรียญบล็อกธรรมดานะนะอย่างถ้าอันนี้บล็อกขอบขยักหรือบล็อกธรรมดาบล็อกอื่นเห็นไหมครับเนี่ยชั้นที่สองมันจะแทบไม่เจอเลยเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเป็นปื้ดเดียวไปทะลุเลยแต่เสือหมอบจีวรแลบนะครับอ่านี่เหรียญที่สอง นะหูห่วงจะกว้างนะครับนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีสองชั้นเห็นไหมครับเนี่ยครับส่วนใหญ่จะมีสองชั้น นะแต่ถ้าบางเหรียญที่ปั๊มขยื่นก็อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเนี่ยที่ผมเห็นนะครับเห็นไหมครับหูมันจะเป็นสองชั้นนะ นะครับมันจะเป็นสองชั้น นะครับฟืบเห็นไหมฮะ เนี่ยชั้นหนึ่งนะครับแล้วมาอีกปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นสองระดับอะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นสองระดับนี่ครับเนี่ยชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สอง นะมันจะเป็นสองชั้นเห็นไหมฮะนี่นะครับชัดเจน นะครับส่วนเหรียญนี้นะครับนะจริงเหรียญนี้ดูเป็นสองชั้นนะเห็นไหมครับเนี่ยฝั่งนี้ยังเห็นเป็นสองชั้นอยู่เห็นไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นการตัดปีกฉลับนะครับเห็นไหมมันตัดฉลับไป นะองค์นี้นะฮะจริงๆมีสองชั้นนะแต่ว่าเพราะการตัดปีกที่มันฉลับเห็นไหมครับนะเห็นไหมเหมือนตรงนี้มันแหว่งไปหน่อยนะครับนะแต่เอียงฝั่งนี้ก็จะเห็นอยู่ครับว่าเป็นสองชั้นเห็นไหมฮะอ่าเป็นสองชั้นพักเห็นไหมฮะเนี่ยครับฝั่งนี้ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นสองชั้น แต่ <coughs> ฝั่งนี้มันไม่เห็นเพราะว่ามันตัดปีกฉลับนะครับ นี่คือด้านหน้าเหรียญสามจุดนะครับด้านหน้าเหรียญสามจุดนะครับอ่าคราวนี้เราไปดูด้านหลังเหรียญบ้างครับนะฮะด้านหลังเหรียญก็นะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่ามันนะครับมันจะเอ่อเหมือนเหมือนบล็อกเอ่อขอบขยักเหมือนวงเดือนหลังนะครับอ่าแต่ผมจะให้ดูว่ามันจะมีจุดแตกต่างของเพื่อนอยู่ครับ <coughs> ก็คือว่านะครับจุดที่หนึ่งด้านหลังเหรียญเนี่ยพี่ๆจำไว้เลยว่าเหรียญเสือหมอบบล็อกนิยมจีวรแลบนะครับไหลเหรียญเนี่ยเขาจะไม่ตัดตรงนะครับนะฮะไหลเหรียญเขาจะไม่ตรงซะทีเดียวนะเขาจะมีหยักข้างออกมาเห็นไหมฮะ <coughs> เหรียญเก๊ที่ผมเจอเนี่ยแทบทุกเหรียญนะครับอ่าแทบแทบทุกอันแต่ก็มีบางอันนะที่ที่เป็นแบบนี้แต่เนี่ยฮะมันจะไม่ตรงแบบนี้นะนะครับไหลเหรียญเนี่ยเนี่ยฮะไหลเหรียญเนี่ยจะไม่ตรงเห็นไหมครับจะเห็นว่ามันมีติ่งตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับเนี่ยมันนูนออกมาหน่อยนะครับเนี่ยมันลักษณะมันแบบเนี่ยมันเฉียงฟืดแล้วมันก็จะมาหยักตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยหยักตรงนี้โค้งหน่อยนึงแล้วก็ไปต่ออันนี้ก็ฟืดมาแล้วจะมาโค้งตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ไปต่อนะครับแต่ถ้าเจอจีวรแลบไหลตรงทั้งสองข้างเนี่ยนี่คือไม่แท้แน่นอนนะครับอ่าดูอีกเหรียญหนึ่งครับเห็นไหมฮะเนี่ยมันวิ่งมาฟืดจริงๆมันวิ่งมานะครับเหรียญเก๊เนี่ยวิ่งมาปุ๊บมันจะวิ่งตรงมาถึงนี่เลยมันจะไม่มีไหลตรงนี้นะครับคือไม่มีไหลตรงนี้สามารถนะไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือไม่มีทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับก็โอกาสเก๊มีสูงนะครับไม่มั่นใจก็ผ่านวางไปเลยครับผ่านไปเลยนะครับนี่อีกเหรียญหนึ่งครับเห็นไหมฮะเขาจะมีไหลนูนออกมาเนี่ยครับไหลเขาจะนูนเห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะไม่ตรงปืดนะไหลเขาจะนูนนะเขาจะนูนเขาจะไม่ตรงปืดนะครับอ่านะครับนี่คือจุดที่สองนะครับเอ้ยจุดที่หนึ่งด้านหลังจุดที่หนึ่งคราวนี้ด้านหลังจุดที่สองนะครับ <coughs> จำไว้ว่าบล็อกนิยมจีวรแลบหลังวงเดือนเนี่ยจะมีร่องน้ำฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับต้องมีนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเลยนะครับจะอยู่ฝั่งขวานะส่วนน้อยมากจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอ่าเราดูนะครับคำว่าร่องน้ำนี่คือยังไงนะครับอ่าพี่ๆดูนะนะครับมันจะปิ้นมาตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมไหลเหรียญฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นร่องครับคือเนื่องจากเนื่องจากขอบเหรียญมันปิ้นขึ้นนึกออกไหมพี่มันก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นร่องนะครับดูนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็นร่องน้ำนะฮะจะเป็นร่องน้ำแบบนี้เลย นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ ดูนะเห็นไหมฮะ นะครับ อ่า นี่นะครับ จะอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่นะ อย่างที่บอกครับร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาเลยนะฮะ มันจะเป็นร่องน้ำ แล้วก็จะมีส่วนน้อยจริงๆครับที่อยู่ฝั่งซ้าย อย่างเหรียญกระไหลเงินองค์นี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่เห็นก็จริงนะเห็นไหมแต่ข้างบนก็ยังไม่เห็นเป็นร่องน้ำอยู่เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยครับ นี่นะมากน้อยต้องเป็นร่องน้ำ บางเหรียญน้อยส่วนน้อยจริงจะอยู่ฝั่งซ้าย เนื่องจากที่ผมบอกว่าเหรียญเนี้ยมันอาจจะตัดขยับไปหน่อยเห็นไหมครับ รูเจาะกว้างนะ มันรูเจาะมันกินข้างหนึ่งเห็นไหมนะฮะ คราวนี้มันขยับไปฝั่งขวาหน่อย ร่องน้ำมันก็จะมาโชว์อยู่ฝั่งซ้ายครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ มันก็จะมาโชว์อยู่ฝั่งซ้าย อ่า อันนี้นะครับสำหรับนะครับเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญส่วนน้อยนะครับผม นะฮะ ก็นะครับด้านหน้านะครับ ดูจุดนะครับ ดูในซอกแขนนะครับ ดูหูห่วงว่าห่วงจะเจาะรูใหญ่และเป็นสองชั้น ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจำว่าต้องมีไหล่เหรียญแบบนี้ครับ ต้องมีไหล่เหรียญนะครับ และมีร่องน้ำด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ร่องน้ำส่วนใหญ่จะอยู่ขวา แต่บางเหรียญแท้อยู่ซ้ายก็มีอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าอยู่ขวานี่คือแบบปกติเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับ อยู่ขวานี่คือปกติเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ อันนี้ใหญ่และชัดมากนะครับ นี่เหรียญนี้เห็นไหมครับ อยู่ขวาก็ยังเห็นนะครับ คราวนี้นะครับ เรามาดูจุดตัดสินใจในการจ่ายเงินบ้างนะครับ คือคำว่าจุดจ่ายตังค์หรือจุดจุดตัดสินใจในการจ่ายเงินเนี่ย ผมบอกเลยว่าแล้วแต่พี่ๆจะถนัดเลยครับนะครับ ถ้าใครมีเหรียญแท้หลายเหรียญอยู่ในมือเนี่ย สามารถเอาเหรียญเทียบกันแล้วหาจุดใดจุดหนึ่งได้เลย ขอให้มันไม่เหมือนพระเก๊นะ เป็นจุดที่มีทุกเหรียญและไม่มีในพระเก๊ทุกเหรียญนะครับ นั่นแหละคือจุดจ่ายตังค์นะสำหรับผมก็นะฮะ ผมเอาจุดนี้แล้วกันนะครับ จุดตัดสินใจในการจ่ายเงินนะ ให้พี่ๆดมบริเวณนะครับ หูห่วงนะนะ ประมาณหูห่วงแล้วตรงนี้ครับ ตรงมุมเนี้ยนะครับ มุมขวาบนเนี่ยของหูห่วงเนี่ย มุมขวาบนของหูห่วงเนี่ยนะฮะ มันจะมีนะครับ บังเส้นขีดอยู่ตรงนี้บ้างหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ เพราะว่าบางเหรียญตัดสวย บางเหรียญตัดฉีกนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะมีร่องใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับ ร่องใหญ่ๆอยู่นะครับ อ่า ดูเหรียญนี้นะฮะ นี่นะ บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะ นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีนะครับ ร่องใหญ่ๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่งครับ นะฮะ บริเวณเดิมเห็นไหมครับ อันนี้ชัดเลยครับ จะเป็นร่องใหญ่ๆ เห็นไหมฮะ เป็นร่องใหญ่ๆ นะ คราวนี้บางทีนะ คำว่าเหรียญตัดฉีกกับเหรียญตัดสวยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นะ บางเหรียญเนี่ยถ้าเจอนะ ถ้าพี่ๆเจอว่าเขาตัดฉีกแบบนี้ครับ คือแท้เลยครับ เนี่ย ตัดเป็นมะละนะครับ เป็นมะละทั้งความหนาของเหรียญเนี่ยนะครับ แท้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะตัดเป็นมะละนะเป็นผิวขรุขระเป็นเม็ดทรายเนี่ยนะฮะเนี่ยครับแบบนี้ครับแท้เลยครับ แต่มันก็จะมีเหรียญที่มันตัดสวยๆนะครับ เหรียญที่ตัดสวยๆอย่างเช่นเหรียญนี้ครับเห็นไหมครับ มันแทบไม่ฉีกเลยครับเห็นไหม มันแทบไม่ฉีกนะแต่พอบางจุดมันฉีกเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันแท้หรือไม่แท้จริงเห็นไหมครับ นะเพราะว่าเหรียญนี้มันฉีกน้อยมันตัดสวย ก็ดูตรงที่ผมบอกเลยครับ ดูตรงที่ผมบอกได้เลย นะครับ ฟับนี่นะครับ เทียบขอบตัดเข้ามานะครับ อีกเหรียญหนึ่ง นะครับ ฟับเข้ามาอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ นะพี่ๆเห็นหรือยังครับคำว่าจุดจ่ายตังของผมนะครับ นะพี่ๆจะเห็นว่าเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีร่องเห็นไหมครับเนี่ยมีร่องแล้วก็มีร่องเห็นไหมฮะ อ่า นะฮะอีกเหรียญหนึ่งก็จะตรงกันนะครับ แต่ว่าคือผมผมหยิบสี่เหรียญนะผมว่ามันจะเยอะไปมันจะไม่ถนัดกลัวมันร่วงครับ เอาแค่สามเหรียญก็พอ นะครับ เห็นไหมฮะ นะเดี๋ยวพี่จะเอาสังเกตจุดอื่นก็ได้ที่มันตรงกันนะครับอ่าพระแท้ก็จะดูมีจุดที่มันตรงกัน นะครับ ถึงบางเหรียญฉีกมากบางเหรียญฉีกน้อยนะครับ ขอบตัดก็ยังจะต้องตรงกันอยู่ดีนะครับ ขอบตัดยังจะต้องตรงกันอยู่ดี นั่นคือเบสิกการดูพระนะครับ ดูจุดจ่ายตังพระ นะฮะอ่าพี่ดูสังเกตนะ นะผมวางให้มันตรงกันก่อนปุ๊บนะฮะบางคนอาจจะเอาตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีติ่งตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยติ่งตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นไหม อันนี้พระแท้เหมือนกันใบมีดตัดเดียวกันเห็นไหมครับ มันก็จะมีติ่งเหมือนกันเห็นไหม อ่าติ่งตรงนี้จะอยู่ตำแหน่งเก้านาฬิกานะถ้าหันหน้าหันหันหันหน้าเหรียญเข้ากับหน้าเรา นะถ้าหันหน้าเหรียญเข้ากับหน้าเราเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งเก้านาฬิกาตำแหน่งนี้ นะครับพลิกมาปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะมีติ่งนะครับเนี่ยครับมีติ่ง นะมีติ่งเห็นไหม อ่านะครับแต่เพื่อความงงกันสับสนเนี่ยผมก็นะครับผมก็เอาจุดข้างบนเลยนะครับบนหูห่วงเลยหรือพี่ๆจะเอาตรงติ่งหรือเอาจุดของตัวเองก็ได้ครับลองฝึกนะครับหาจุดจ่ายตังของตัวเองดูนะครับเอาเป็นว่ามันจะไม่มีในพระเก๊สักเหรียญเลยแต่จุดเนี้ยจะมีในพระแท้ทุกองค์นั่นคือจุดจ่ายตังค์แล้วครับนะฮะ วันนี้ก็นะครับนะฮะหลังจากที่ลูกค้านี่คือแบบคนที่ เอฟ ซี ผมติดตามผมนี่คือแทบจะทักมาด่าแล้วว่าเขา เขารอคลิปเสือหมอบบล็อกจีวรแลบกันมานานจริงๆนะครับวันนี้ก็ได้ทำให้ตามสัญญาไว้แล้วนะครับก็มาช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้คือผมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับมาปีใหม่แล้วก็มาหลังปีใหม่เนี่ยผมค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการทำร้านใหม่ทำบ้านใหม่ นะครับ ใครที่ยังไม่ทราบว่าผมรับเช่าและให้เช่าเนี่ย ผมรับเช่าให้เช่านะครับ หรือใครมีพระอยากรู้ว่าแท้หรือปลอมถ่ายรูปหน้าหลังชัดๆ และขอบข้างสองฝั่งชัดๆ มาถามผมได้ผมตอบให้ฟรีนะ ถ้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง อันไหนผมตอบได้ผมตอบได้เลย ให้เลย อันไหนผมดูแล้วมันไม่มั่นใจแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่ตอบ อย่างเช่นกรณีพระในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ นะฮะ แล้วผมดูหน้าหลังไม่ออก หรือบางทีพระในเลี่ยมทอง หรือบางทีรูปถ่ายมาแล้วอย่างมัวเลยอะครับ นะ ผมก็จะบอกว่าตอบไม่ได้ครับ รูปไม่ชัด แต่ถ้าอันไหนรูปชัดผมตอบได้ ผมจะตอบเลยครับ นะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ผม นะฮะ คือ เอฟ ซี ผมอะเช็คพระฟรีครับ นะ เอฟ ซี ผมเช็คพระหลวงพ่อสุดวัดกาหลงฟรี นะครับ อ่า นะครับ ก็นะครับ แล้วบางคนมาคิดว่าอาจจะได้อะไรนะฮะ บางทีถามผมแล้วผมบอกแท้นะครับ เขาก็จำได้ว่าผมบอกราคาเช่าขายไว้ เขาก็ถามผมว่ารับเช่าไหมนะครับ ก็ส่งมาปล่อยกันนะฮะ นี้นี่คือสิ่งที่ผมได้ แล้วก็สองก็คือผมเผยแพร่นะครับ ความรู้นะครับ ผมได้อยู่แล้วครับ ผมได้บุญอยู่แล้วครับนะครับ ก็คือช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้คนที่กำลังเข้ามาเล่น กำลังหัดเล่นหัดเก็บ สร้างภูมิคุ้มกันให้มิจฉาชีพเข้าถึงตัวพี่ได้ยากขึ้นนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากรบกวนกดแชร์นะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปพูดคุยทักทายเวลาผมไลฟ์สดได้นะพี่ เพจส่วนตัวผมในชื่อเพจเมฆินราชันพระเครื่อง ส่วนเพจเดิมเพจแรกๆเลยที่ตั้งมาหลายปีแล้วชื่อเพจร้านพระเครื่องราชันยันตะก้อนะ เพจนั้นคนดูคนติดตาม สองหมื่นห้าพัน แล้ว แต่เพจที่ผมเปิดใหม่เนี่ยผมว่าจะอยากรบกวนพี่ๆไปติดตามมากๆเลยนะ เพราะว่าคนติดตามผมแค่พันเดียวเองนะครับ <laughs> วันนี้ก็นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปว่าจะเป็นอะไรดีก็ลองคอมเมนต์คอมเมนต์มาดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะพี่ๆ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ เพราะตอนนี้ตีสามแล้ว ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ